ก็มาปล่อยรถให้กับพี่เก๋นะครับ เป็น BMW สามสองศูนย์ดี นะครับ ตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ พร้อมแผ่นป้ายทะเบียนไปเลยสวยๆนะครับ
มาดูวันแรกก็คือรถสวยมากค่ะ เบาะข้างในนี่แบบเหมือนในวิดีโอที่ที่ดูมาเลยค่ะ ดีมากเลยค่ะไฟแนนซ์รวดเร็วมาก แนะนำให้มาซื้อร้านนี้เลยค่ะ
ครับผมวันนี้นะครับก็ได้ปล่อยรถ BMW สามสองศูนย์ดี นะครับให้กับพี่เก๋นะครับผม เรียบร้อยคันทั้งด้านหน้านะครับ ติดฟิล์มให้ด้วยนะครับ ติดฟิล์มให้ด้วยครึ่งคันหน้านะครับ นี่ เรียบร้อยทุกอย่างสบายใจได้โอ้โหพร้อมป้ายทะเบียนหนึ่งกไก่ยอหญิงสามเก้าเก้าไปเลยนะครับ ขอบคุณครับ ไงมีทักทายด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่มาออกรถกับเรานะครับคันนี้ก็ มาไวไปไววันนั้นผมไม่อยู่ตอนจองนะครับ ก็ ดำเนินเอกสารทุกอย่างไฟแนนซ์วันเดียวผ่านเท่านั้นนะครับผมก็ ยังไงขอขอบคุณจริง ๆ ครับ ลูกค้าที่น่ารักของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าต่างจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ เรายินดีอย่างมากนะครับ ที่จะส่งมอบรถสวยๆให้กับทุกท่านนะครับ โอ้โห สวยงามมากจริงๆ เรายินดีอย่างมากนะครับ ที่อยากจะส่งต่อมอบรถยนต์สวยๆให้กับทุกท่านนะครับ รถทุกคันของเรานะครับในโชว์รูมนะครับ ไม่มีชนหนักไฟไหม้กอไม้น้ำท่วมพลิกคว่ำเขียนได้หมดทุกเงื่อนไขนะครับ เพราะว่าเราคัดรถกันมาจริง ๆนะครับ ราคาทุกอย่างนะครับ เราเซตไว้เนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าเรา service ให้แล้วรถทุกคันที่วางอยู่ตรงนี้ นั่นหมายความว่ารถ service ให้แล้วเติมน้ำมันขับอย่างเดียว เรายังมีอีก สี่ห้า คันอยู่ ที่ทำไปเราอยากทำให้รถมันเสร็จ สมบูรณ์ทุกอย่างก่อนที่จะมาวางลงขายลูกค้ามาดูพร้อมขับกลับได้เลยนะครับ เราเลยต้องมี cost ตรงนี้นิดนึงนะครับ โอเค อย่าลืมครับ อยากซื้ออยากขายนะครับ TOPCAR นะครับ ตั้งอยู่ถนนเกษตรนวมินทร์นะครับ ถนนสุคนธสวัสดิ์นะครับ ตรงนี้ครับ เปิด Google Map ของท่านนะครับ TOPCAR แปดแปดนะครับผมอย่าลืมครับซื้อขายต้อง TOPCAR ครับ อยากขายรถให้กับเรานะครับ ต่างจังหวัดกรุงเทพมหานครมาเลยครับ ราคาดีมีมิตรภาพ ปิดไฟแนนซ์ให้ทันที เอกสารของท่านปลอดภัย สบายใจแน่นอนครับผม ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่รับชมคลิปนี้ครับ ขอบคุณครับ